กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ตอนที่ เก้าสิบห้า ประจำวันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แป๊บเดียวก็มาถึงวันที่ เจ็ด กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Ai Channel ขอแสดงความเสียใจกับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ที่เราพลาดท่าเสียให้กับญี่ปุ่นไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเห็นนักฟุตบอลไทยทุกคนตั้งใจเล่นและก็มีการพัฒนาที่ดีมากๆสักวันเราก็จะไปสู่ฝันแน่นอน และยังมีอีกหลายนัดที่จะให้เราแก้มือนะครับ ก็ช่วยเชียร์กันต่อไปและหวังว่าจะประสบความสำเร็จขอให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการบ้านการเมืองช่วงนี้ฮอตและร้อนจริงๆก็มาแรงที่สุดก็คือเรื่องที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงก็คงทราบกันดี ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ตับแตกที่ ดี เอส ไอ ก็ยังคงเป็นข่าวที่คุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับ นายแพทย์เหรียญทอง และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รวมทั้งญาติพี่น้องก็ยังเกาะติดกัน แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ลุกลามบานปลายนะครับ สมกับที่ว่ายุคนี้เป็นยุคที่ สมานฉันท์กับยาบ้าไล่ล่าพระสงฆ์และตับแตกที่ ดี เอส ไอ นะครับ ในขณะที่เศรษฐกิจของไทยตอนนี้ก็ย่ำแย่ผู้คนตกงานกันเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับ คุณไพบูลย์นิติตะวันก็นำเสนอเกี่ยวกับ Japan Model ในการหาเสียงนะครับ พรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ลุยกับสนชนะครับกกตเองก็มีการขับไล่ประธานของตัวเองนะครับ ก็สนุกกันใหญ่นะครับ ประเทศไทยก็ติดตามกันต่อไปและขอให้มีกำลังใจในการที่จะสู้กับชีวิตต่อไปกันทุกคนเลยนะครับ Ai Channel วันนี้มีนัดที่จะมาตอบคำถามและพูดเรื่องจริงที่นายแพทย์มโนหรือพี่มโนของผมนะครับ ได้ไปออกรายการตอบโจทย์ทางไทย พี บี เอส และก็แน่นอนครับเมื่อพี่มโนออกรายการไหนก็แล้วแต่เรื่องที่จะต้องพูด ทุกคนก็รู้ว่าต้องพูดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย และวัดพระธรรมกาย และจะพูดแบบไหนสไตล์ไหนก็ทุกคนก็รู้ แต่สำหรับผมถือว่าพี่มโนชื่นชมหลวงพ่อธรรมชโยและวัดพระธรรมกายนะครับ แต่ชื่นชมตามสไตล์ของพี่มโน ส่วนผมในฐานะลูกศิษย์ลูกหาอีกคนหนึ่งแต่เป็นศิษย์รุ่นน้องนะครับ ก็จะขอนำความจริงที่แท้จริงมาบอกให้พี่น้องที่อาจจะไปดูรายการแล้วก็คิดตามที่พี่มโนพูด ผมก็จะนำความจริงที่แท้จริงมาอธิบาย ซึ่งวันนั้นพี่มโนก็พูดอยู่หลายหลายประเด็นจนทำให้พิธีกรเนี่ยก็หัวเราะและขำและบอกว่า เอ๊ะพี่มโนไปใส่ร้ายเขาอีกแล้วเนี่ย เอ่อยังไม่ถูกวัดพระธรรมกายแจ้งความหรือดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่มโนก็ยิ้มและบอกว่ายังยังผมไม่ได้มาใส่ร้ายผมมาตอบโจทย์นะครับวันนี้ผมก็จะมาตอบโจทย์เช่นกันนะครับในสิ่งที่พี่มโนได้ไปพูดซึ่งหลายหลายประเด็นก็ในความเห็นผมก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงผมก็จะตอบเท่าที่จำได้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ พี่มโนบอกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยจะมีการทำบุญแบบ เอ็ม พี แอล หรือ My Papa Love ซึ่งเรื่องนี้พี่มโนไปออกรายการไหนก็จะพูดเป็นประจำ My Papa Love เท่าที่ผมจำได้นะครับเคยมีทำกันตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมัยที่หลวงพ่อบอกบุญโมดุลหรือการก่อสร้างมหารัตนวิหารคตล้อมรอบมหาธรรมกายเจดีย์ชั้นสองนะครับบอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ทำกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีการทำ My Papa Love แต่พี่มโนก็ยังเอามาพูดซึ่งผมก็ชักจะแน่ใจแล้วว่าพี่มโนจะต้องคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคำว่า My Papa Love แต่ว่าจะคิดอะไรยังไงผมพอจะรู้แต่พี่น้องลองไปคิดดูว่าพี่มโนคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ยืนยันว่า My Papa Love เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับมีแต่การถวายปัจจัยส่วนตัวหลวงพ่อบ้างถวายให้กับมูลนิธิถวายให้วัดแต่คนวัดพระธรรมกายส่วนใหญ่ก็จะถวายโดยตรงถึงหลวงพ่อก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกับวัดทั่วไปที่ถวายให้เจ้าอาวาสหรือพระสงฆ์โดยตรงก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราศรัทธาคนไหนเราก็ถวายให้คนนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องที่สองพี่มโนบอกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยที่ทางอัยการต้องเลื่อนคดีไปเนี่ยเป็นเพราะว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการฟอกเงินอีกเยอะแยะมากมายและวัดพระธรรมกายเป็นแหล่งฟอกเงินซึ่งใหญ่จริงๆเรื่องนี้ก็ขอตอบว่าคงไม่จริงละครับวัดพระธรรมกาย แปลกกว่าวัดอื่นก็ตรงที่ว่ามีสาธุชนมากันเยอะเป็นเรือนแสนเรือนล้านและทุกคนก็มีความศรัทธาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็เลยมีการถวายปัจจัยเพื่อให้หลวงพ่อได้นำปัจจัยไปใช้ในการสร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดีและสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับก็เลยมีคนเข้ามาถวายเยอะก็เลยนำไปสร้างเยอะแต่ไม่เคยพออย่างที่ผมได้เคยอธิบายนะครับมาร้อยล้านก็หมดทั้งร้อยล้านมาพันล้านก็หมดทั้งพันล้านนะครับไม่เคยพอและสร้างทั่วประเทศและไปสร้างถึงต่างประเทศเวลาไปสร้างต่างประเทศก็มีสาธุชนของประเทศนั้นๆแหละครับมาร่วมบุญหลวงพ่อก็เอาเงินของประเทศนั้นไปสร้างที่ประเทศของเขาไม่ได้ขนเงินจากประเทศไทยไปเพราะฉะนั้นไม่มีการฟอกเงินแหละครับมีแต่นำไปสร้างสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาโดยรวมเพราะฉะนั้นการฟอกเงินก็ไม่มี นอกจากนี้พี่มโนก็ยังพูดว่ามีเงินเข้ามาเยอะแยะแล้วเอาไปไหนหมดก็นี่แหละครับก็มีเงินเข้ามาเยอะแยะก็นำไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมไปทำโครงการต่างๆซึ่งทุกวันนี้โครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเด็กดีวีสตาร์โครงการบวชอุบาสิกาแก้วบวชสามเณรบวชพระเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยทุกอย่างก็ต้องใช้เงินก็มาจากเงินที่สาธุชนมาถวายนี่แหละครับไม่ได้ลึกลับอะไรอย่าไปคิดอย่าไปมโนให้มันดูเป็นเรื่องลึกลับแปลกประหลาดนะครับเรื่องต่อไปบอกว่าวัดพระธรรมกายนี่สร้างแต่ละที่หรูหราบางที่มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ก็พูดให้ดูภาพเหมือนกับวัดพระธรรมกายติดหรูแต่ในความเป็นจริงทุกอย่างสร้างสวยงามจริงครับเพราะเป็นการสร้างเพื่อถวายให้กับพุทธศาสนาก็ต้องสร้างให้ดีและสร้างแล้วให้อยู่ได้นานๆแต่ทุกที่ที่สร้างเน้นประโยชน์การใช้สอยและให้ผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่อย่างสงบอยู่อย่างสงัดและนอนรวมกันหลายๆคนไม่ได้ว่านอนคนเดียวเป็นห้อง วี ไอ พี ไม่มีละครับบางแห่งอาจจะสร้างคล้ายๆคอนโดแต่เป็นเพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่บางแห่งต้องมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพราะใครจะไปรู้ครับกลางค่ำกลางคืนผู้ป่วยผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องการการส่งโรงพยาบาลที่รวดเร็วก็ต้องมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ซึ่งลานจอดเฮลิคอปเตอร์ก็มีอยู่ทุกๆที่หลายแห่งและเดี๋ยวนี้ก็จะมีกฎหมายกำหนดด้วยซ้ำเพื่อช่วยชีวิตของผู้ที่เจ็บป่วยในกรุงเทพก็มีตั้งหลายจุดที่มีลานจอดฮอก็ทำให้เป็นเรื่องเหมือนกับว่าวัดพระธรรมกายติดหรูทั้งๆที่เป็นเรื่องปกติและจุดประสงค์คือต้องการช่วยผู้ป่วยเท่านั้นเองครับไม่ได้ว่าอวดหรูอวดรวยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่บอกว่าเอ่อ นอกจากเป็นแหล่งฟอกเงินแล้วนะครับก็บอกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยมีสาขาอยู่ หกพันเก้าร้อย กว่าสาขาทั่วประเทศทั่วโลกโอ้โหพี่มโนเรื่องนี้ผมตกใจมากเลยจังหวัดในประเทศไทยมีแค่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีวัดเดิมอยู่แล้ว สามสี่ หมื่นวัดต่างประเทศมีแค่ สองสามร้อย ประเทศแต่พี่ว่าวัดพระธรรมกายมีสาขาตั้งเกือบ เจ็ดพัน แห่ง พี่นับรวมดาวอังคารด้วยหรือเปล่าครับรวมสาขาที่ดาวพุธด้วยหรือเปล่าครับผมอยู่วัดพระธรรมกายมาก็ยังไม่เคยรู้ว่ามีสาขาขนาดนี้แล้วพี่คิดดูว่าถ้ามีสาขาขนาดนี้จะต้องใช้พระดูแลแต่ละสาขากี่รูป สมมุติว่าสาขาหนึ่งใช้พระสี่รูปคิดดูสิครับต้องใช้พระเป็นหมื่นสองหมื่นรูปแต่ในขณะที่วัดพระธรรมกายมีพระบวกสามเณรรวมกันแล้วประมาณแค่ สองสามพันรูปมันจะจริงไปได้ยังไงครับพี่มโนก่อนจะพูดอยากให้คิดนิดหนึ่งนะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่บอกว่าคนวัดพระธรรมกายเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยก็ถูกห้ามไม่ให้ถามถูกสอนไม่ให้คิดผมถือว่าเรื่องนี้ดูถูกกันมากๆเลยนะครับพี่มโน ที่วัดพระธรรมกายนะครับเวลาจะบอกบุญครั้งไหนจะมีการบอกอย่างละเอียดว่านำไปสร้างอะไรเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่แล้วมีประโยชน์ยังไงมีอานิสงส์ยังไงคนเข้าวัดพระธรรมกายเงินทองกว่าจะหามาก็ยากเลือดตากระเด็นเหมือนกับคนทั่วไปแหละครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอาเงินมาทำบุญเนี่ยเขาต้องรู้ว่าทำแล้วต้องเกิดประโยชน์เขาต้องศึกษาเป็นอย่างดีไม่มีละครับที่จะทำโดยหลับหูหลับตางมงายถูกหลอกไม่มีเด็ดขาดครับมีการซักถามมีการทำความเข้าใจและรู้ถึงประโยชน์ถึงได้เอามาทำเมื่อทำแล้วก็ไม่ต้องถามครับเพราะศึกษาเป็นอย่างดีอย่าลืมนะครับคนเข้าวัดพระธรรมกายมีตั้งแต่บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษานักธุรกิจพ่อค้าข้าราชการคุณหมอด็อกเตอร์นะครับมีคนที่เกษียณอายุเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มีความรู้มีประสบการณ์ไม่ถูกหลอกง่ายๆและที่สำคัญคือเข้าใจในพุทธศาสนาเป็นอย่างดีจะไม่มีใครถูกหลอกแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือคร่าวๆที่ผมได้นำความจริงที่แท้จริงมาบอกมาอธิบายเพื่อ ได้อธิบายในสิ่งที่พี่มโนไปออกในรายการอีกด้านหนึ่งผมเอาความจริงมาบอกอีกด้านหนึ่งเป็นความจริงที่แท้จริงนะครับ อยากจะให้ลองไตร่ตรองดูไอชนะประจำวันนี้ก่อนจะจบก็อยากจะฝากบอกพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายบอกว่ามีศาสนิกหนึ่งได้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อที่จะทำลายพุทธศาสนาโดยใช้กฎหมายบุกรุกป่าบุกรุกป่าสงวนในการทำลายพุทธศาสนาโดยทางอ้อมไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับแต่ลองจับตาดู ขอบคุณและสวัสดีนะครับ